กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะพี่น้องมื้อนี้เป็นเสาร์มื้อวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้องเป็นวันลุ้นหวยลาวนะคะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีปังๆกันไปแต่มื้อนี้เลยนะคะพี่น้องรวยกันทุกวันฟันกันทุกแนวทางนะคะที่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกครั้งเลยนะคะสำหรับการแจ้งเตือนเนาะจะได้รู้เรื่องราวกันในทุกๆเรื่องนะคะมีอันใดคุยกันมีอันใดมาเว้ามาจากันพี่น้องล่องเขามาติดตามเบิงกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพี่น้องอ่ะเจ๊เน็กกับงวดนี้ขอฝากตัวเลขแนวทางของเสนาหอยค่ะพี่น้อง มาจัดจัดหางเน้นๆเลยบนคือบนล่างคือล่างมาสั่นค่ะพี่น้องเปิดบอลธรรมดางวดที่แล้วอาจารย์เพิ่นก็ถือตั้งว่าบัก สามสิบใบค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะเพิ่นจับไว้ไหมพี่น้องอ่าถือลอตเตอรี่นะคะอ่า สำหรับงวดนี้อาจารย์เพิ่นก็เด่นมาให้ สามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเน้นๆเลยนะคะมีแต่ผู้คักๆเด้องวดนี้พี่น้องเอ้ยจักสิเสียไผสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ อาจารย์เซียนระยองยังบ่ส่งตัวเลขในการเปลี่ยนมาเนาะก็ถือว่ายังเป็นตัวเก่าอยู่นะคะถ้ามีตัวใหม่ต้องแจ้งแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่แจ้งนะคะพี่น้องบ่ต้องรออย่างมากมายนะคะให้มากก็เอาบ่ให้มากก็บ่เอาพี่น้องรอความหวัง มันเสียใจได้พี่น้องถ้าเกิดตัวเลขกลับไปกลับมาเนี่ยมันเสียใจอยู่ได้พี่น้องซื้อไว้หลายแล้วได้เนาะผู้ซื้อหลายก็ได้แม่นบ่ไหวโทรมาหาซอเขียวแต่เที่ยแรกคุณเนาะว่าสิมีโค้งสุดท้าย <laughs> เออไม่รู้ว่าช่องไหนลงไปแล้วนะคะมีตัวเลขมาให้แล้วว่าซั่นอ่า ซอเขียวกับบ่รู้คือกันนะคะแต่ได้ยินแต่ เอฟ ซี โทรมาหานะคะว่าไปเห็นอยู่ช่องอื่นว่ามี อ่าสี่สามว่าซั่นตัวตัวไม่หลุดมาว่าซั่นโอ้จักดอกซอเขียววันใดเรียกบ่คันกล้าเว้าดอกว่าซั่นดอกเนาะค่ะแต่ว่าเสียบเสนาหอยนี่นะคะพี่น้องฉายาผู้นี้เจ้ามือย่านผู้นี้พี่น้อง ชุดเจ้ามือย่านนะคะเพิ่นซื้อเก่าเพิ่นก็ซื้อตาหอยหั่นละนะคะแต่อาจารย์เพิ่นบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นเสนาหอยซะว่าซั่นเอาเทื่ออีหยังมันดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้ทุกคนมีความโชคดีก็ได้นะคะอย่าอยู่หม่องเก่าอย่ายืนอยู่จุดเดิมนะคะถ้าตัวไหนพลิกเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไปนะคะพลิกผันชีวิตเจ้าของเปลี่ยนชีวิต แค่เปลี่ยนชื่อนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะพี่น้องเอออะไรก็ไม่แน่นอนนะคะเหมือนกับจะเดินเส้นทางทางนี้ทางลัดแต่ทางนี้เส้นตรงไกลกว่านิดนึง ไปเส้นตรงอาจจะอันตรายอาจจะปลอดภัยนะคะไปเส้นตรงยาวกว่านี่อาจจะปลอดภัยไปทางลัดอาจจะอันตรายก็ได้นะคะหรือไม่ก็ ไปทางลัด อาจจะมีความโชคดีไปทางตรงอาจจะบ่ดีก็ได้มันก็ได้ไปได้หลายรูปแบบเนาะแต่ว่าเราก็ต้องขึ้นอยู่กับที่สถานการณ์ฤกษ์งามยามดีเหมือนกันเช่นเคย <laughs> นะคะพี่น้องเหมือนเดิมนะคะอ่าซอเขียวกระจวดจ้าดให้ตัวเลขแนวทางสำหรับเสนาหอยคือกันละมือนี้พี่น้อง วันมันจะบ่โทรมาเนาะอืมซอเขียวบ่ไปได้ทำตัวเพราะว่ามันไกลไกลแล้วก็ อ่า ระยะทางฝนก็ตกอันตรายพี่น้องบ่ไปดีกว่าเนาะโทรมาหากันดีกว่าค่ะพี่น้องมีตัวเลขแนวทางโทรมาให้กันดีกว่านะคะการเดินทางช่วงนี้ฟ้าฝนมันหลายนะคะแล้วก็อันตรายรถก็เยอะนะคะเออเฮาโตคนเดียวผู้ยิ่งโตคนเดียวไปไกลมากคำมาเมิดมันก็อันตรายเนาะพี่น้องเอ่อสำหรับเซียนใดอยากให้ตัวเลขแนวทางก็ส่งมาเลยนะคะพี่น้องซ้อเขียวยินดีรับฟังแล้วก็ ให้เป็นสะพานบุญสื่อกลางให้กับทุกๆท่านนะคะอ่ายินดีให้บริการในเรื่องราวของตัวเลขแนวทางกับทุกคนเลยนะคะอ่ามื้อนี้พี่น้องมาพบปะกับซ้อเขียวโดยที่ จวดจัดลงหลายคลิปแท้แน่นอนมื้อนี้พ่อตัวเลขน้ำกันหลายแนวทางค่ะพี่น้องเจอกันจักจะเลยมีแต่เซียนบัก โคตรโคตรเลยนะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่ ไม่แตกจริงไม่พูดไม่ไม่เอามาลงนะคะแล้วก็จะมีเลขบักอ่า เลขเขียนคากแล้วก็เลขอัน บักเขือพระอาจารย์ออดฝากมาลงช่องค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปติดตามเบิ่งเด้อเลขมะเขือกับเลขอ่าคางคกนะคะให้มา ถ้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องตัวเลขแนวทางสิเป็นแบบใดมาจากเลขงานบวงสรวงค่ะพี่น้องนะคะงานบวงสรวงองค์ปู่พญานาคนะคะ แล้วพระอาจารย์ก็จับบักเขืออันมาพาจักมันคึดได้คึดดีอีหยังดอกเอาบักเขือมาพาซ้อเขียวกับพันได้สอนพระอาจารย์อยู่แต่ว่ากะ คือทรงรูปภาพทรงหยังมาให้เบิ่งแล้วก็คืออยู่ในงานบวงสรวงค่ะพี่น้อง อ่าโทรไปอาจารย์ก็ไม่ได้รับสงสัยอาจารย์จะบ่วางนะคะแล้วเราก็พูดเองได้นะคะในหลักการที่อาจารย์ก็ อ่าคุยกับเฮาในอันไลน์ค่ะพี่น้องเฮาก็สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์คุยได้เว้าได้เพราะว่า เฮาเห็นแล้วหลักการเว้าหลักการเจรจามาทางไลน์เนาะบ่หาแต่สวกันก็เว้าได้รู้เรื่องคือเก่าแม่นบ่พี่น้องอ่าความเชื่อมั่นและศรัทธาจะบังเกิดความโชคดีให้กับทุกท่านนะคะอ่าเพราะฉะนั้นนะคะจะเป็นเซียนไหนๆนะคะก็ต้องมีความรักและความศรัทธานะคะมั่นใจในตัวเลขนะคะถึงจะได้นะคะมั่นใจและศรัทธาอาจารย์ที่ให้เลขมานะคะ ถ้าเขาบ่มีความศรัทธาเฮ็ดให้ตายก็บ่ได้ดอกพี่น้องเนาะเหมือนทำกับพ่อกับแม่หรือทำบุญก็ตามถ้าไม่มีความศรัทธาในจุดจุดนี้ มันบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันสูญเสียไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ฝากไว้อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเลขเชือกผูกคอตายเด้อค่ะพี่น้องคะสวดเขียวลงให้แล้วนะคะสู่ช่องแล้วนะคะกว่าจะเว้าเลขตัวนี้ตัวนั้นคงจะลงแล้วล่ะ <laughs> นะคะ ตอนนี้โหลดคลิปอยู่แต่กว่าจะลงตัวนี้ได้ตัวนั้นก็คงจะลงแล้วนะคะพี่น้องอ่าจังไดก็ฝากกันไว้เนาะอ่าลังคนกับไปเบิ่งบ่ทัน แต่ว่าให้มาจวดจัด ที่หลังก็ได้อยู่มาฟังคลิปนี้ก็ไปได้ยินเออสวดเขียวลงให้คลิปนี้คลิปนี้ไปเบิ่งตัวพี่น้องความโชคดีอย่าให้พลาดเด้เพราะว่า บ่เคยเข้ามาแม่นบ่อ่าพอเข้ามาปั๊บเที่ยแรกเอาได้โชคกับซ้อเขียวนี่เฮ็ดจังได๋ดีใจแม่นบ่พี่น้องอ่าโทรมาหาดิบัดนี้ว่าน่ะตามไหมโอ้ยหลายคนอยู่พี่น้องอ่าเข้ามาหาซ้อเขียวนี่มาเที่ยแรกค่ะมาเที่ยแรกตามเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะขอเข้าติดตามให้เด้อค่ะหลายอันหลายแนวค่ะในการคอมเมนต์มาเนาะก็ยินดีต้อนรับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่นะคะที่เข้ามายังไม่รู้จักแนวทางหรือยังไม่รู้จักความเป็นไปมาของแต่ละบุคคลนะคะของเซียนนะคะ โทรมาถามได้ค่ะว่ามั่นใจเซียนใดเอาตัวใดเซียนใดเซียนใดว่าสันถามได้นะคะซ้อเขียวไม่ปิดบังไม่อ้ำอึ้งนะคะพี่น้อง อันทั้งเว้าทั้งกลมทั้งเงยบ่แม่นหยังที่ตัดคลิปพร้อมเฮ็ดงานไปนำเว้าไปนำค่ะพี่น้องย่านบ่ทันค่ะพี่น้องคะเอ่อสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะนี่กำลังจะลงเลขอัน เสือกผูกข้อตายพี่น้องมาแห้งก็ได้เนี่ยเที่ยแรกพร้อมเลขนี่มาเที่ยแรกซ้อเขียวเว้าขึ้นนี่ขนคิงลุกจวดจวดพุ่นเด้อพี่น้องเออความเชื่อมั่นความเชื่อถือศรัทธาย่อมบังเกิดกับทุกคนนะคะให้จำคำนี้ไว้ นะคะเฮ็ดหยังกะสร้างท่านมีความศรัทธาทุกอย่างจะบรรจบกับความโชคดีค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยว จังใดก็เอาสมุดปากกาขึ้นมาค่ะพี่น้องมาจดตัวเลขแนวทางของอ่าเสนาหอยค่ะพี่น้อง เลขชุดเจ้ามือย่านคือเก่าล่ะพี่น้องย่านโพดย่านเดียนะคะอ่ะสามตัวบนนะคะเสนาหอยให้มานะคะพี่น้องในเลขชุด บน แปดห้าศูนย์หางเดียวเลยนะคะแปดห้าศูนย์ค่ะพี่น้องบนหางเดียวเลยนะคะ แปดห้าศูนย์เน้นบนล้วนๆนะคะแตกพันเปอร์เซ็นต์บองสิละว่าสั่นบัดนี้ล่างบัดนี้พี่น้อง ล่างเน้นแปดศูนย์พันคูณพันเปอร์เซ็นต์เลยล่างแปดศูนย์ว่าสั่นค่ะมาบ่คือบาทคือเมี่ยงเขาดอกพี่น้องเพราะว่าชุดนี้เจ้ามือย่านนะคะย่านคักย่านแน่แล้วก็ตัวรองนะคะแปดหนึ่งค่ะพี่น้อง แปดหนึ่งค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะซ้อเขียวขึ้นให้อ่า แล้วก็วิ่งบนมีหกมีเจ็ดมีแปดว่าสันพระอาจารย์ฝากลงมาค่ะพี่น้องให้พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะแล้วก็ ผู้ใดที่จดบ่ท่านซ้อเขียวจะทวนให้อีกรอบนึงนะคะพี่น้องเอ่อตอนนี้ทั้งลงเลขทั้งอันนี้ที่เรานี่ย่านบ่ท่านพี่ท่านน้องค่ะ ย่านอัน บ่ได้จวดจาดน้ำมูเนาะอ่า อ่า ค่ะพี่น้องก็ จดอีกรอบนึงค่ะพี่น้องคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเสนาหอยงวดสิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้องบนแปดห้าศูนย์เม็ดเดียวนะคะ ล่างแปดศูนย์นะคะ บนนี่พันคูณพันนะคะ อ่า มั่นใจ พันคูณพันเปอร์เซ็นต์นะคะล่างก็พันคูณพันนะคะ จักเป็นหยังเป็นหยังล่ะพี่น้องเอ้ยวันยุ่งตีกันมีแต่แนวมั่นใจฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เออ สามตัวนี่พันคูณพันเปอร์เซ็นต์อันสองตัวนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เอาเพิ่นวางสี่เนาะเออเกิดเว้าผิดพลาดหมองใดก็ขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอ่าเว้าตามเพิ่นสันดอกเออ แล้วก็ ตัวกันแปดหนึ่งนะคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาในซื้อในการซื้อตัวเลขแต่ละครั้งค่ะ พี่น้องอย่าหลงเชื่อคำผิด อย่าหลงเชื่อคำยุยง ไม่ว่าจะเป็นที่ช่องไหนก็ตามนะคะว่าเกินเหตุอะไรก็สร้างเพิ่นว่ามากได้ก็ตามเฮาอย่าไปเชื่อจนเกินเหตุใส่ดุลพินิจเจ้าของนี่ฟังแล้วก็ เอาความมั่นใจเจ้าของรถน่ะนะนะคะ เพราะว่าการเว้าในช่องนี่บ่ว่าช่องใดก็สร้างเหลือเสือเบิดคูเซียนเว้าจั่งซี้ล่ะเอาตรงๆจงๆเลย ทุกคนจะคอมเมนต์มาแบบ เหลือเชื่อ มั่นใจเกินเหตุ ฟาดบึ้มล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ โอ้ย มันหลายอันหลายแนวพี่น้องเขายุยงให้เราเข้าไปดูจะเป็นพูดในลักษณะไหนก็ตามนะคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาของเจ้าของนะคะ วิ่งบนมีหกกับเจ็ดกับแปดถ้าหลุดนี้ไม่มีแล้วอ่ะสันเพิ่นว่าเนาะอืมเอา แคปหน้าจอเรียบร้อยเวลากะสมมาภาควรสอกเขียวกระจำและผ้าจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะจังไดกะขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆความเจ็บจะได้ความจนอย่ามีจงมีแต่ความสุขความเจริญพร้อมหน้าพร้อมตากันสุขูสุขคนค่ะอ่ะอำลาป้าจากพอกันไม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ